กราบสวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับผมนะ ก็วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาอยู่กับเว็บที่รับเหรียญ LUNA ฟรีนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ตอนนี้นะครับเหรียญ LUNA Coin นะครับกำลังมาแรงนะครับ ในส่วนของณตอนนี้นะ มันกำลังมาแรงนะครับผมนะ ก็คือแบบตอนนี้ราคาเหรียญก็คือ ร่วงลงไปเยอะมากๆเลยนะ ก็นั่นแหละนะครับ ก็ถ้ามันขึ้นมาและเรามีเหรียญมันเก็บไว้นะครับ ก็ส่งผลดีให้กับเรานะครับ เพราะว่าเรารับเหรียญฟรีแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้เลย ก็โอเคนะ เดี๋ยววันนี้ก็ลิงก์เว็บก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการสอนสมัครนะว่าสอน ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวผมก็จะทำการ สอนท่านผู้ชมสมัครนะครับ ก็โอเคเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าสมัครยังไงครับ ก่อนแรกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยนะครับ ก็กราบขอบคุณนะครับผม โอเคนะครับ หน้านี้ก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ก็กดเข้าเว็บมานะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับผมนะ ปุ่มอันแรกเลยนะครับ กดเข้าไป แล้วก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการใส่อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็รหัสผ่านซ้ำอีกหนึ่งรอบ แล้วให้ทำการแก้แคปชั่นตัวนี้ ถ้ามันขึ้นว่าคีย์ก็กดตรงที่กุญแจ แค่นั้นจบนะครับ ตรงนี้บอกว่าไม่สามารถนะครับที่จะสร้างหลายบัญชีได้ ไม่งั้นอาจจะถูกแบนนะ ก็นั่นแหละนะครับ หลังจากนั้นก็กด Sign in เข้าสู่ระบบได้เลย ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเว็บกันเลย โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมนะครับ สมัครแรกท่านผู้ชมก็ จะยังไม่มีเหรียญตรงนี้นะครับผมนะ ก็ให้เราทำการนะครับ ไปทำภารกิจนะครับ เพื่อรับเหรียญและเอามาแลก เป็นเหรียญ LUNA ฟรีนะครับผมนะ LUNA Coin นะครับ ก็เราสามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะครับ ก็ลิงก์อยู่นี่เลยนะครับนะ ก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผมก็ได้ทำการเข้าสู่ระบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็สำหรับเว็บตัวนี้นะครับผมนะ Bitkub นะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับ ก็ แรกๆท่านผู้ชมจะยังไม่มีเหรียญตรงนี้นะครับผมนะ ก็นั่นแหละ ก็บอกเลยนะครับว่ายังไม่มีเหรียญตัวนี้ก็ต้องไปทำให้มีเหรียญตัวนี้ก่อนนะครับผมนะโดย เราจะทำการเชิญเพื่อนก็ได้นะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้ก็ไปเชิญเพื่อนมานะครับ เรามีเพื่อนที่ไหนก็เชิญเยอะๆเลยนะครับ จะลงใน กลุ่ม หรือกลุ่มไลน์อะไรต่างๆ ก็ได้โซเชียลต่างๆ ก็แล้วแต่เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของขั้นแรกกันเลยตรงที่ Faucet นะครับ Faucet นะครับ ก็ผมก็จะบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่า ตรงนี้นะครับ ถ้าเรานะครับทำการ มารับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ จะมารับตรงนี้นะครับประมาณ 1,111 เหรียญนะครับก็ เวลาตรงนี้ก็น่าจะประมาณ1นาทีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ไม่จำกัดนะครับก็สามารถมาเคลมกันได้เรื่อยๆเลยนะครับในส่วนของตรงนี้ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับอย่างแรกนะครับที่จะเคลมนะครับง่ายๆเลยวันนี้จะพาไปแบบรวดเร็วนะครับได้เหรียญลูน่าคอยแน่นอนนะครับก็ให้เลื่อนมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับทำการนะครับ ตรงนี้ใช่ไหม เอาตรงนี้ Z ตรงนี้ นี่แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบนี้แล้วก็ start นะครับผมนะ star นี่ก็น่าจะเป็นดาวนะครับไม่ใช่ start แล้วก็แก้ captcha เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับมันก็จะขึ้นคำว่า good job เราก็ได้คอยมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนั่นก็คือ 1,111 เหรียญนะครับอย่าลืมนะมาทำตรงนี้ ทุกๆกี่นาทีเนี่ย ทุกๆ1นาทีนะครับแล้วก็ไม่จำกัดเลยนะสามารถทำได้ทุกวันเลยหรือทุกเวลาเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ PTC PTC นี่คืออะไร PTC นี่ก็คือการดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญคอยที่เราได้รับเมื่อกี้ก็คือแบบนี้เลย ก็แค่ทำการดูนะครับ ดูแบบนี้เลย Visit now กดเข้าไปนะครับในส่วนของตรงนี้ กดเข้าไปเลย และให้เรานะครับทำการรอตรงนี้นะ นี่รอไปนะครับ รอเลข10วิอะไรเนี่ยมันหมดแล้วเราค่อยกดนะครับผมนะ โอเคกดเสร็จ tree นะครับต้นไม้นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะกลับไปยังหน้าเดิมให้เรานะครับผมนะเพราะว่าเน็ตผมช้าหน่อยนะครับนะในส่วนของตรงนี้ช้ามากๆเลยนะครับนะนี่ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราได้มาแล้ว 1,000 เหรียญ นะครับผมนะก็ชิวๆเลยนะครับในส่วนของนี้ก็เข้าในบัญชีของเราไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาเหรียญตรงนี้ ไปแลกเป็นเหรียญลูน่านะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับลิงก์สมัครเว็บก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีอีกอันนะครับก็คือการที่เราจะดูนะครับ short link short link คืออะไร short link ก็คือการดูแบบลิงก์นะครับ แต่ละลิงก์นะครับ เพราะว่าถ้าดู shortlink ทั้งหมด 139 ลิงก์นะครับ เราจะได้ coin อยู่ที่ประมาณ 280,360 coin แล้วก็จะได้รับพลังงานตรงนี้ด้วยนะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะได้รับอยู่ที่ 1,369 coin ก็สามารถมาดูกันได้นะครับ ก็นั่นแหละนะครับ เว็บดีๆแบบนี้นะครับผมนะ มารับเหรียญฟรีนะครับผมนะ ก็นั่นเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูกันเองได้ ลิงก์สมัครอยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนของการถอนกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้เราทำการเลือกเหรียญนะ นี่ ถ้าเราจะรับเหรียญเป็นเหรียญลูน่าก็กด Binance แล้วกดเลือก แล้วมันก็จะอยู่ข้างล่าง เห็นไหม นี่ แค่นี้เลย และตรงนี้เราสามารถใส่อีเมลที่เราได้ทำการสมัครกับ Binance ก็นั่นแหละ ท่านผู้ชมก็เอามาใส่เลยนะครับนะ ก็ตรงนี้นะครับ รับเหรียญลูน่าฟรี ไม่ต้องลงทุนบอกเลย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะใช้เป็นอีเมลหรือที่อยู่ของเหรียญลูน่าในกระเป๋า Binance ก็ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ ก็นั่นแหละนะครับ สามารถรับเหรียญลูน่าฟรีได้นะครับผมนะ สามารถรับเหรียญหลายๆเหรียญได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็โอเคนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยนะครับผมนะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ